สุ่มผล EP ที่1ครับ วันนี้เราจะมาสุ่มผลกันครับ วันนี้เราจะมาสุ่มผลแบบผลไม้ปีศาจใน Blox Fruits เนาะผม นี่ EP แรกอยู่เลยนะเราจะมาดูกันนะว่าเราจะได้ผลอะไรนะ ผมขอได้ผลมังกรเถอะผมขอร้องผมอยากได้มากผลมังกร ผมเห็นในคลิปแม่งโคตรเท่ มา มันมีกี่ candy นี่ เอ้ยมี100เป๊ะเลย random let's go bye ว้าว magic มันเป็นมาได้ไงครับทุกคนผลแยกส่วนเราจะไปฝังศพนะ EP ที่2มาแน่ เฮ้ย EP ที่2ผมเอาอีกรหัสนะ ถ้าผมได้ของดีผมกินเอง <laughs> ผมไม่แจกนะทุกคน ผมแค่สุ่มให้ดูนะ มา เราจะมาวางตรงนี้ ไม่รู้ใครจะมากิน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ EP 1นะครับ บ๊ายบาย